เจริญพร เอฟ ซี สู่คู่สู่คนเป็นจังไดน้อลาวหมู่ว่านนี่บ่เป็นทาเนาะพี่น้องเนาะ หลุดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยแก้มือเด้อมื้อนี้เด้อ วันที่หกหลุดไปแล้วพี่น้อง วันที่แปดสิมาขอแก้มือวันจันทร์ที่แปดเด้อพี่น้องเด้อ เอาคักๆเลย บ่ไหวบ่ไหว หลุดบ่เป็นทาเลยเลขสิบเจ็ดออกสองเทียพี่น้อง หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดไหม เลขมีแต่เจ็ดกับหนึ่ง มีสามตัวเดียว มีเลขสามตัวพี่น้อง บนล่าง มีสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ด เลขออกเนาะพี่น้องเนาะ มีเลขสามตัวมาออก เลขจับหลายตัวหลุดไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยเลขจับหลายๆตัวเลขหลายคู่ เลขออกคู่เดียวพี่น้องก็เลยผิดพลาดนะพี่น้องเนาะ ดอกสองคู่ก็ยังพ่อสิมี ได้เบิ่งได้ลุ้นกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ออกคู่เดียว บนล่างอยู่ตัวเดียวเลยสิบเจ็ดคือกันเลยพี่น้อง อ่าบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องกะ เบิ่งเอาไหมเนาะพี่น้องเนาะเขามาเบิ่งไหมเด้อพี่น้องเด้อแก้มือให้ สิแก้มือให้ แก้มือให้ปูนะ อย่าเฝ้าหนีไปทางไหนเด้อมาเบิ่งกันซะเกิน ถ้าบ่เข้าจักสามสี่รอบต่อๆกันจังไปทางอื่น นี่ก็หัวตะบ่หัวตะหลุดนี่ละสงวดก็มาเข้าหลุดเข้า แตก พอแตกแล้วมาหลุดเลยไหม แตกเก่าๆแล้วมาหลุดเลยไหมพี่น้อง หลุดบ่มีโตจักโตเลย ระวังหนึ่งกับเจ็ดกับสามนี่ ในเลขหกตัวกับบ่มี เอาทบทวนวันที่หกกันเนาะพี่น้องเนาะวันที่หก ที่ผ่านมาเมื่อวานนี่ เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีศูนย์สองสี่ ห้าหกเก้า เลขวิ่งกับสี่กับศูนย์รูด มานี่ก็ เลขจับคู่กับสี่ศูนย์ ศูนย์สองสองหก ห้าสอง เก้าศูนย์ เก้าสี่ ตัวกันกับศูนย์ศูนย์สี่สี่ เลขสามตัวกับสองสี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์ ฟันศูนย์คักๆแล้วพี่น้องเมื่อวานนี่ ปูก็จัดคักๆเลย <laughs> บอกพี่น้องจัดคักๆกันไปกันใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอาไหมเอาไหม มือนี่เอาไหมเฮา จัดไหม บ่เป็นทางแล้วล่ะกลมก็ให้กลม สี่ศูนย์กับห้าสองนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้าบ่ติดเลยพี่น้องเอ้ย เอาไม่แก่ไม่ เมื่อนี้แก่มา แก่มือให้ไม่จัดไม่ จัด ตึงๆแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยตึงๆตันๆแล้วล่ะ สิเป็นจังไดก็บ่ฮู้จักคือกันเนาะพี่น้องเนาะก็คิดว่า แก้ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่สิมัดก็บ่จักเนี่ยมันเป็นเลขคำนวณเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันเนาะ บางเที่ยวก็คำนวณผิด ไปไกลบางเที่ยวก็คำนวณถูกวัดสุดตนสุดโตแต่ทำมานี่เนาะ หลุดก็บ่หลุดโดนดอกพี่น้องขออภัยหลายๆ หลุดก็หลุดทีเดียวท่านละมันก็เข้าสามเข้าสี่ไปหลุดดอก เอาเอาเลขเคียงบนรางก็เนาะพี่น้องเนาะ เลขเคียงคันว่าหลายตัวก็ พี่น้องบ่จับเคียงก็ได้เด้อเอาตั้งแต่ตัวผู้จับให้ก็ได้ เมื่อสิแยกออกจากผู้จับจักหน่อยก็บ่เป็นหยังบ่ว่ากันเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี จัดเอาก็ได้ ผู้ที่เคียงให้ซื่อๆดอก มีเซียนผู้หนึ่งเพิ่นว่าหลายตัวก็เคียงมาโลด มันบ่แน่เพิ่นก็อยากจับเอาคือกัน เลขเคียงก็มี บนล่าง บนล่าง บนล่างเลขเคียงก็มีศูนย์ คือติดเขาแต่ฮะนี่ ศูนย์สอง ศูนย์สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า เลขเคียงแปดตัววันนี้พี่น้องแต่ว่า เลขจับคู่ว่าหลายได้จับได้หกคู่หนึ่ง ผู้จับได้ พี่น้องจักสิจับไปเท่าไหร่เนาะ ขีด เส้นแดงให้ก่อน เดี๋ยวผู้จับได้หกคู่หนึ่งจังเบิ่งเด้อ ผู้จับได้แค่หกคู่ แต่ว่าเคียงหลายตัวอยู่แต่ว่าบัดจับออกมาแล้วมีหกคู่ ที่เหลือก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี จับเบิ่งลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ทักษะเบิ่ง ผู้ตั้งให้แล้ว เลขวิ่ง วิ่ง วิ่ง สอง เก้าลูด ลูด สองหลุดเก้า แล้วก็ จับคู่บัดนี้จับคู่ จับคู่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่สี่ห้า สี่ห้า แปดสี่ แปดสี่ ลืม เขียนเลขวิ่งตัวพี่น้อง กันไว้ก่อน สองกับเก้าวิ่ง มาเนี่ยก็ สองเก้า สองเก้า เก้าสาม เก้าสาม แปดเก้า แปดเก้า บ่มีเลขนั่นดอกพี่น้อง บ่มีเลขกันดอก เอาจังสี่แหละเนาะเลขเป่าก็บ่ได้เบิ่งเที่ยวนี่บ่ได้เบิ่งเลขเบิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีตัวกันเอาซ้ำนี้ละ เลขสามตัวก็มี แปด สองเก้า สองแปดเก้า แปดเก้า สองแปดเก้า ทีนี้บ่หลายโตบ่หลายหางพี่น้องเบิ่งงามๆบ่บุญไหวบ่หลายตาเนาะ หลายหางไปกะ บางเที่ยวก็หลายอยู่ดอกว่าบางเที่ยวก็บ่หลาย ศูนย์หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ ปูขุน มาแล้วเลขหกคู่พี่น้อง แต่ว่าเลขเคียง เลขตั้งหลักแปดตัวพี่น้องเลย บ้านนี้ก็ที่ ทบทวนตัวกลมตัวเด่นนะพี่น้องตัวเก่งนะพี่น้องเนาะ ตัวเก่ง ขาดไปตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยลืมเอาลง ลืมเอาลงไหมเอาลงหกคนนี่ละบ่เอา บ่เอาลงละไม่เสียเอาลงอยู่เนาะ มันมีเก็ตคู่ไปได้แท้ลืม เอามาไว้ท้ายสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ลืมไปลืมไป เอามาไว้ฟังนี่ก็ได้ดอก ขาดไปคู่หนึ่ง ขาดคู่นี่ละพี่น้องเอามาไว้ทั้งหลังเขา เลขสองตัวเริ่มไปเริ่มไปเก็ตคู่ เลขเคียงเลขตั้งหลักเด้อพี่น้องเด้อวันที่แปด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาของปูขุน เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีศูนย์สอง สี่ห้าเจ็ดแปดเก้า เลขจับคู่ ก็มี ศูนย์สี่ สี่ห้า แปดสี่สองเก้า เก้าสาม แปดเก้าเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เริ่มเขียน เริ่มเลี้ยวเบื้องเริ่มหาเริ่มกระตากายพี่น้อง เลยเอาไปไว้หลังสามโตเขา ด้วยหลังสามตัวเขา เจ็ดสี่ บานิกา ตัวกลมตัวเด่นนะพี่น้องเด้อ ปูสิให้ สองกลม ตัวกลมตัวเด่น สองเก้า แปดเก้า อันนี้ก็ตัวรองเจ็ดสี่นี่ก็ตัวรอง แปดสี่ก็ตัวรอง สี่หาล่อง เก้าสามล่อง สี่ศูนย์ล่อง บ่มีตัวกันพี่น้อง มีแต่ตัวร่องเก่งกับตัวเก่ง อันนี้เก่งนี่ อันนี้ให้กลมเลยพี่น้องนี่ สามตัวตัวนี้นะ จัดหนัก ตัวนี้ให้สำรองพี่น้อง เอา เอาอีกทีนึง กลับไป ทบทวนอีกทีนึงนะพี่น้องนะทีนี้ก็จบกูจอ เลขเคียงเลขตั้งหลักวันที่แปดนี่เด้อพี่น้องเด้อมืออื่นมืออื่นมีศูนย์มีสองมีสี่ มีห้ามีเจ็ดมีแปดมีเก้า เลขวิ่งรูดก็มีสองกับเก้า จับคู่ก็มีศูนย์สี่ สี่ห้าแปดสี่ สองเก้า เก้าสาม แปดเก้าเจ็ดสี่ กลมเด่น สองเก้า กับแปดเก้าพี่น้องให้สองกลม เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่าน ผู้ก็ให้เป็นแนวทาง ไปหาขามไปฟังโขงฟังพุ่นเฮา สิพ่อบ่ เลขเด็ดๆดังๆเอาเงินขามมาให้ได้เนาะพี่น้องเนาะขามตะฟังเอาเงินขามมา เอาเงินลาวมาวงดูเฮาเอาประเทศลาวเอาเงินมาโกยใส่เรือมาเนาะพี่น้องเนาะขามเรือมา น้ำกำลังหลากพอดี ไปเที่ยวน้ำโขงหล่องโขงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนโศกโศกมันหมานเด้อมืออื่นเด้อวันที่แปดกันยายน ให้มีโศกมีลาภกันสู่คู่สู่คนให้ <coughs> ลำลำรวยๆเฮงๆปังๆกันเด้อ ผู้สู่สู่คน เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกัน คุณพระคุ้มครองคุณพระรักษาเด้อพ้อกันไหม สุดต่อไปเจริญพร